คนนี่จัง 3 เดือนยังบ่คม อ๋อ ใส่ ใส่ เฮ็ดอะไร ขับรถเฮ็ดอะไรลูก มึงนี่เว้ย <laughs> มึงนี่แม่ มึงนี่กว่าเฮ็ดบิดเด้อ มึงนี่กว่า
น้ำก่อนป้า ปลาแดกเพิ่นก็ตอนบักใหญ่
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย โธ่ จวด
ทอดปลาแดก เป็นปลาแดกโตพี่น้องเอ้ย ปลาแดกตอนเนาะ
เลย
ทางอันลุงชิดเพิ่น <laughs> สุกแล้ว พี่น้องเอ้ย มีแต่มันสิเปื่อยแล้วเนาะนี่
ปลาแดกโต
โดย
จากปากเซบ่
โดย ปากเซ ทางลุงชิดกับป้าเพิ่นเอามาฝากพี่น้องเอ้ย เอาซิมมึงดูแม่ตุ้ย แซ่บบ่ เป็นอะไรพ่อ
แซ่บ
เฮ้ย
ปลาแดก
อึ๊บ คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย โดย
แซ่บมาตุ้ยเนาะ
โดย ไปแล้ว ใส่ ใส่เลย วินเลย ตื่นแต่เช้าแท้เด้ เนี่ย พอแล้วล่ะ บอก เอาไปกินยังอันนี้ กินยัง หึ กินยัง บ่ลูก โดย สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ป้าลุงหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คน โดยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องนิวคือเก่าเด้อจ้ะ ใช่เด้อ สบายดีป้าลุง สบายดี สบายดีป้าลุงนะลูกล่ะ สบายดีเด้อป้าลุง พบพ้อกับวินเนอร์อีกแล้ว เปิดภาพมากันเนาะ น่ะ น่ะ แข็งแรงแท้ ออกกำลังกายบ่ลูก หึ หนาวนะ ตุ้มไว้ หนาว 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 บ่ วินเอ้ย วิน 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 เพื่อน เด้ย ใจ ใจ ปูน ปูน บ่ได้อยู่ป้าลุงเอ้ย แข่งกันก็ได้ ดีดบึ้งบึ้งบึ้งเด้ เฮ้ย เอ้า เอ้า เฮ้ย เอ้า นี่ คนน้อยๆ นี่นะ เฮ้ย บุญบุญดู เฮ็ดบุญบุญให้ป้าลุงเบิ่งดู บุญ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 จ้ะ เฮ็ดบุญบุญดูลูก เฮ้ย หนาวเลย หนาวเล เด้อ วื่นๆ จ้ะ เอาวื่นๆ ให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ลูกหล่ะ วื่น
กูสิถามพ่อมึง กระติกแดงๆ เฮาอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เฮ็ดเบิ่งดูลูก วื่นๆ โดย ใส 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 เอ้ย ตื่นแต่เช้าพู้นป้าลุงเอ้ยเนาะ อึ๊บ อึ๊บ ยานออกเบิดแล้วบาดนี้ ยานออกเบิดแล้ว ยานออกเบิดแล้ว อาบน้ำบ่ หึ อาบน้ำเอ้ย เบิ่งในซบตีนออกบ่ได้วินเอ้ย
โอ้ ได้พันคืนเลย โอ้ ลูกเอาพื้น
ไผ
กินข้าว
ใส
คืออยากกินข้าวแห้งแล้ว
ใส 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 เฮ้ย เด้ มีหยังลูก มีหยัง ใส เว้านำบ่ เว้านำพ่อบ่ หึ
เย้ ขับรถบ่ลูกบ่ เป็นเด็กแว้นบ่ ขับรถละบาดนี่
ใส
บ่วิน
เห็นพ่อขึ้นมาแล้ว บ่หลิ้นแล้ว
สบายดี สวัสดีป้าลุง บ่ลูกบ่
หนาว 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 หนาว
ขับรถขับรางแล้วบ่ลูกบ่ เฮียนขับรถแต่น้อยแท้ลูก ฮะ
โดย เฮ็ดบึ้นบึ้นได้เดี๋ยวนี้นะ หาน
ใครอยู่ใส่เฮียนขับรถจักรเนาะ เฮียนขับรถใหญ่นี่พ่อมีปัญญานะลูกเอ้ย
ได้อยู่ดอก อันรถ อันว่ารถใหญ่วินเด้อเนาะวินเนาะ รถไฟฟ้าวินนั่นเด้
บ่ลูกว่า ขี่รถไฟฟ้าบ่เนาะ
เบิ่งพ่อบ่
บ่ลูกบ่ เบิ่งพ่อบ่ลูกบ่
เฮ็ดนำ
เบิ่งพ่อบ่ลูกบ่ โอ้ย ลูกเอ้ย โดย บ่ บ่
เฮ้ย ข่อมได้ไหม เฮิง จักเฮิงบ่ได้สิข่อมวิน
จักแล้วแล้ววะ
เว้าหยังนะ เว้าหยังวุ่นๆ บ่ เฮ็ดวุ่นๆ ได้เดี๋ยวนี้นี่ เฮ้ย
อ่าน เจ้าพี่สาวท้องตู้เจ้าน่ะ
เฮ้ย
อ่านดูของนิว
เฮ้ย
ไม่ใช่น้อยแท้ ชื่อน้อยก่อน
โอ้ยใส่เบิ่งก่อน
มันมีแห้งอยู่
ยัง
ทางมีตุ้ยกับพี่น้องเลย
ยาเขียวนะ
ให้ลูกเคยอ่านยาเขียวให้ฟัง
ทั่วไปคือจะปวดจะยังกระท่าใส่บนนั้นแล้ว
อ่านเบิ่งอ่านให้เพิ่นเบิ่งแน่ชื่อหยังเพิ่นว่า
บ่แล้วยาดีอย่างนี้แก้
โอ้ก็ดี
ดีเจ็บหัวเข่าหัวขานวดไปแหล
แม่น
โอ้หนาขางามช่ำ
ะ
เวลาปวดคงปวด
เรา
พี่น้องเอ้ย
ข้อก็ ยาดีแก้ปวด
ดมเบิ่งดูค่ะแม่หอมบ่
เนาะ
หอมอยู่หอมขึ้นคือดอกไม้ไง
มันเป็นยาหอมยาเขียวแหละ
อืม
เลย
ยาดีแก้ปวด
สบายดีเด้อแม่ตุ้ยเด้อ
โยเดี๋ยวว่าน่ะ สบายดี
โดย
<laughs> ชื่อยามาให้ นี่นะ
ทาเวลา
เป็นชื่อยามาให้เพิ่นอ่านเบิ่ง
หมดครบก็ทาได้
เลย
ว่าดีอย่างนี้ตัวสิได้
ปวดหัวเข่าปวดขาก็ทาได้
เอ้า
เห็นเพิ่นอ้วนเลยที่ยันว่าเพิ่นแก้ไขมันบ่มีหยังว่าเราอ้วนนะเพิ่น
บ่มีหยังแก้ได้เลยไขมันเจ้านะ
นี่น่ะเบิ่งแหน่น่ะอ้วนครับ
มีแต่ลดของกินเท่านั้น
นี่เนี่ย
ดมมึงดูหอมอยู่บ่
หอมอยู่
ยามาแต่มุกดาหารผู้ได้
โดย
มุกทหารบ่นี่น่ะ
มื้อนี้ก็สิเดินทางไปอีกเด้อมื้อนี้ก็เด้อ
อ่านแต่หมุก ห่าน
เอาน้อยเอียดเอา
วินวิน
เอาอีกเด้อหลาไปแพงอยู่บ่
เบิ่งในทางนี้กะ
เท่าไรลืมล่ะ
วุ่นวุ่นอยู่
เปิ้งมันน่ะเป็นห้ายได้เปิ้งเปิ้ง
อ้ายได้ห้ามีตุ้ยบ่ลูกอันนี้กะ
เปิ้งเปิ้ง
ฮะ วินห้ามีตุ้ยบึ้ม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 บ่ลูกบ่ หึ ไส ผู้ดีดงดงเด้ตุ้ยเอ้ยทางนี้ก็ได้เร่งรถวุ่นวุ่นได้นี่
บุญกับกระด้างรถ เพื่อนครับ
<laughs> วินเด้ย วิน สบายดีป้าลุงแน่สบายดีเด้อป้าลุง <laughs> เฮ็ดรถได้เดี๋ยวนี้นะ อึบอึบอึบ ใช่ลูก ใช่ ใช่ เฮ็ดรถบ่วิน เฮ็ดรถแล้วนี่เนาะ เฮ็ดรถแล้ว ใช่วิน ตะอี จ๊ะอี อืม พี่ชบตูนใส่ป้าลุงบ่ หือ หือ ชอบตูนใส่ป้าลุงบ่ ว่า <laughs> วินเอ้ยอ่านตรงตีนออกอีกแล้วลูก ตรงตีนออกอีกแล้ว บึ้นบึ้นไหนบึ้นบึ้นให้ป้าลุง ไม่รู้นี่ป้าลุงเบิ่งแน่ เฮียนใหม่เด้อแม่มึงแน่มึงแน่เฮ็ดจับเร่งรถได้ เอามือขึ้นมาเลยกว่า <laughs> เฮ้ย เบิ่งแน่ลูกนะ เฮ็ดเอามือขึ้นก็เป็น
ใช้แว่นนะบ่ลูก
ป้าฉันบ่ลูกขับรถบ่ลูก หือ ขับรถให้ป้าลุงเบิ่งบ่ บ่ลูก บ่วิน คนนี่จัง3 เดือนยังบ่คอม อ๋อ ใส่ ใส่เฮ็ดอะไรขับรถเฮ็ดอะไรลูก มึงนี่เว้ย <laughs> มึงนี่แม่ มึงนี่กว่าเฮ็ดบิดนะมึงนี่กว่า
คำพ่อเพิ่นกินแต่ขนมแพงๆบ่
ใส่
บึ้น
เฮ็ดวุ่นๆด้วย
บึ้น
เห็นพ่อแล้วบ่เบิ่ง
บึ้นบึ้น จะแว้นไปไหนลูกสิแว้นไปไส เจ้าสิขี่รถไปไส บ่
บึ้น บึ้นเนาะ
บึ้นๆบ่ลูกบ่ ไอ้วินสิบึ้นๆบ่
ขี่รถไปไสลูก ขี่รถไปมุกดาหารบ่ บ่
ไปหาสาวไทยบ่
ขี่รถไปมุกดาหารบ่ <laughs> ว่าหาม วินนี่เอ้ยขี่รถไปมุกดาหารบ่ ขี่รถมุกดาหารบ่
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
โอ้ยหายแหละอันนี้
อยู่มุกดาหารบ่
ไปเป็นนี่แฮงสิซ้ำสิเก็บนี่นะ
มุกดาหารบ่ มุกดาหารบ่ ไปมุกดาหารนำพ่อบ่ ใหญ่ก่อนเด้อพ่อสิพาไปเด้อ ยินบ่ ทำไอเชอร์ก่อนเด้อ พ่อพาไปยังโรบินสันเด้อ บิ๊กซีเด้อ
โดย สาธิแท้
<laughs> ดีใจไป ไปดูป่ะ
วิน
เอ้
ตาตีแท้วิน
ยเลย <laughs> มาละพี่น้องเอ้ย
มาหาร้านในทางนี้กับพี่น้องเลย
โกรธโกรธอย่าลมทับร้านเด้อ
<laughs> ใช่เฮ็ดเช็ดปาก
เจ๊เจ๊เจ๊น่ะอะจูบักกี้หำใหญ่แท้อะจูบักกี้หำใหญ่แท้
เจ็ด
อาบน้ำเลยลูกเด้อ
เด้ยเด้ยมีตุ้ยให้อาบน้ำบ่นี่เอ้า
อาบน้ำเด้อลูกเด้อ อาบน้ำ
มะนาวบ่
เฮ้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 อาบน้ำบ่ลูกบ่อาบบ่เออ
เอ้ยบ่อาบบ่อาบบ่อาบหนาว หนาวบ่ลูก
เออ
หนาวบ่วินบ่ หนาวบ่
อาบน้ำชาพอแขกได้นี่พอแขกมาเอาแล้วนี่เด้อเด้อเด้ นี่หุ่นหน้าหุ่นหลังอยู่ที่ลูกว่าสิไปบุญก็บ่ไป
เด้ยเด้ย อึบ อึบอึบ
จะบ่ได้ยุ่มจะจริง
ไอ
นุ่งเอ้ยกะนุ่งนุ่งกะตึงนุ่งกะทิงนุ่งทิงนุ่งอ่อนจังนะ
้ แม่ตุ้ยหยอกหลานเพิ่นพี่น้องเอ
นุ่งนุ่งนุ่ง
้ยเนาะ
อึ้งอึ้งอึ้ง อึ้งอึ้งอึ้ง
อยู่นำแม่ตุ้ยแล้วซั้นเด้อแม่ไปขัวปลาแดกให้แม่ตุ้ยก่อน
ข้อเริ่มแข็งแล้วเนาะ
โดยเฮ็ดกับข้าวให้แม่ตุ้ยก่อนเด้ออยู่นำแม่ตุ้ยท่าเด้อลูกเด้ออุ้ย
เฮ็ดหยังอะหนังเงียงไปเงียงมาอยู่
ทอดขัวปลาแดกบัดนี้
โขปลาแดก
โดย
เอ้าเนี่ยแซ่บไม่ตุ้ยอีกแหละ
ข้าว กับข้าวสู่กินก่อน
เฮ็ดข้าวสู่กินก่อนออกเดินทางบ่
โดยไปทางใดมื้อนี้
พู้นแหล้วข้ามไปมุกดาหารคือเก่าอีกแล้วมื้อนี้ไปเยี่ยมยามเบิ่งแม่น้องสมใจอีกก่อน
โดยข้ามไปอีกมื้อนี้ก็เนาะ
โดยข้ามไปอีกแล้วไปเบิ่งว่าสิได้นอนหรือบ่ได้นอน เบิ่งตัวจริงอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย ไปได้บ่ได้ขอเสียค่าห้องอีกบ่มื้อนี้
อ้าวมีอยู่บ่ซะ
<laughs> บ่มีแหล้ว
โดยได้แล้วเงินเสียค่าห้องนะได้แล้วเนาะทั้งผู้ใหญ่ใจดี
โอ้ โดยโดย
จากต่างประเทศเนาะแม่ตู้ที่ลุงจันทร์ได้มามอบให้วันนี้แหละ 2,000 บาท แล้วก็ทั้ง
โดย
มีพอตู้อีกเนาะทางต่างประเทศอีกที่ว่าเพิ่นซื้อหม้อให้แม่น้องนิวซื้อหม้อให้น้องนิวหั้นแหละ
โดย
เพิ่นก็ให้มาบุญอีกเนาะกับบ่าวเสียง
เลย
3,400 เนาะปันกัน
เลยบ่ ได้ขอเงินเมีย
เราบ่ได้ขอเงินเมียรอบนี้
<laughs>
เนาะ จั่งใดก็
โดยโดยขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะ
แล้วก็ โดยแล้วก็มีทาง ลุงจากไต้หวันเนาะเพิ่นก็ส่งมา
โดย
ปัจจัยให้มาบุญอีกเนาะเพื่อเป็นการใช้ ส่วนตัวข้ามไปไทยเนาะแล้วก็ซื้อแนวอยู่แนวกิน
โดย
ให้ ครอบครัวน้องสมใจเพิ่นนั่นแหละเนาะ กับข้าวกับน้ำอะไรเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยก็เลยมื้อนี้รอบนี้ไปก็บ่ได้ขอเงินเมียไปเสียค่าห้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ต้องขอบบุญขอบคุณเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะที่ว่าสดช่วย
โดย
ค่าใช้จ่ายเดินทางข้ามไปมุกในรอบนี้เด้อขอขอบบุญขอบคุณ เนาะทางผู้ใหญ่ใจดีทั้ง3ท่านเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่มีเด้อพ่อแม่เอ๋ยเนาะพ่อลุงเอ๋ย ขอให้เพิ่นเจริญเจริญในหน้าที่การงานเด้อในครอบในครัวก็
โดย
มีแต่สิ่งดีเข้ามาในครอบในครัวเด้อเนาะโดยเจริญเจริญสุขกายสบายใจเบิดครอบเบิดครัวเด้อเจ้าโดย <laughs> อาวุธก็บ่มีหยังให้มีแต่คำอวยพรอวยชัยนี่แหละเด้อแล้วก็ ทำดีต่อไปเนาะ โดย
ว่าจ้ะเฮ็ดกับข้าวก่อนเนาะกินข้าวกินน้ำก่อนจั่งไปซั้น
โดยกินข้าวกินน้ำก่อนป้าปลาแดกเพิ่นก็ตอนบักใหญ่นึง
โดย พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
<laughs>
โธ่ จวด
ทอดปลาแดก เป็นปลาแดกโตพี่น้องเอ้ยปลาแดกตอนเนาะ
เลย
ทางอันลุงซิดเพิ่นเอามาฝากตอนนั้นแหละ ก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทอดกินเกือบซุมื้อ <laughs> เพราะเป็นกับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ยเฮากินกับนึ่งผักนึ่งหญ้าเนาะ <laughs>
ครับ
กินกับนึ่งผัก
เลย
มาจากไหนเด้อ
เลย สาธุ เออ หอมหุยหุยขึ้นไปฮอดเฮือนลุงจันทร์บ่ได้นี่เนาะ
หอมบ่
เอาลงมาเอาจักมื้อนี้ก็ได้ บ่แม่น้องนิว หอมหุยหุยแท้
จังว่าหอมบ่
โอ้ย โอเคจ้ะเนาะมามามาซะมาบ่ไหวแล้วข่อยสิ
โดย
เข้ากินข้าวพาไปแล้วข่อยก็ได้
สิ ทอดแล้วก็แดงห้อยๆพี่น้องเอ้ย
โดแดงหุยอยู่
โดย
โดย
ปลา สุกแล้วเนาะ แดงห้อยๆ
จักนำเจ้าแล้วจะเฮ็ด
สุกแล้ว พี่น้องเอ้ย มันจะมันสิเปื่อยแล้วเนาะนี่
ปลาแดกโต
โดย
จากปากเซบ่
โดย ปักเซ่ ทางลุงชิดกับป้าเพิ่นเอามาฝากพี่น้องเอ้ย บ่ให้เว้าความแซ่บไว้นี่ก่อน
หายเบิดบ่
ไป ไปไปซะเตรียม พาข้าวก่อนเด้อ
โดยมากินข้าวกินน้ำกันอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ทางแม่ตุ้ยก็ รอถ่าอยู่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่ ขโมกขมเมาอยู่พี่น้อง <laughs> หิวแล้วไหมตุ้ย
สบายดี
อ้าวเจ้า
หัวได้แม่ตุ้ยนี่จ้ะ
นั่งกล้วยร้านอยู่พี่น้องเอ้ย
อายุ
เต้นต้นเต้นอยู่
มันสิไปให้ดีนะเจ้าเนาะมีแต่หัวเลย
โดย <laughs> โดย
มามามา
สิไปหมกแล้วมื้อนี้จักได้หยัง
อ้าวเฮ้ยไปอีกแล้วบ่
ไปอีกแล้วมื้อนี้
เออ
จักได้หยังบ่ของฝากของต้อน
แหน่อยากได้หยังก็บ่มีเงินมีคำชื่อเนาะ
แม่นคือแม่นคุมเราว่าเด้เนาะ
เออก็สิว่าได้นั่นนี่ก็สิบ่มีเงินชื่อแล้วเฮ้ย
โดย
แม่นคนลาว
ไปซื้อกระต้มขนมนะซะเด้อ
เออซื้อต้มขนมมากินคำมีแต่หมักอันแตงหมักนั่นแหละมากิน
แนวแซ่บๆ หมากมุนๆน่ะบ่หมากมังคุดหมากหยังก็
เพิ่นมักอันนั้นเด้มักแตงแคนตาลูป
หมากแข้งตะลุบเนาะ
โดยแตงขาวพี่น้องเอ้ย
เอากินกับข้าวเนาะมันสุก
โดย
เพิ่นมักแม่ตุ้ย
แซ่บนั่นน่ะ
ฟังเบิ่งสิเบิ่งให้นะซะเด้อ
มามามาซะเนาะ
โดยมากินข้าวกินน้ำก่อนซะ
เออกินมากินข้าวเด้อนี่นะหนึ่ง
โดย มามากินข้าวกินน้ำเนาะ
โดย
แก้วแปลก
โดย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาทางพ่อบุญกันเนาะ
ใช้อันชุม โอ้น้ำหันไปได้บ่โอ้เอ้ย
โดย
ข้าวเด้อ
พี่น้องเอ้ย อาหารการกินบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ หนึ่งหมากหมูน้อย จ้ำแจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ย
มาเด้อป้าดุงเอ้ย
โดยโดยมาเด้อมาเด้อเนาะกินข้าวเช้านำกันเด้อเนาะ
แจว
มาเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนก่อนออกเดินทาง
โดย
พบพ้อกันที่มุกดาหารเด้อพี่น้อง
โดย โด
ฝากพ่อพี่น้อง
ย
FC มุกดาหารถ้าว่าได้เห็นได้พบ มาบุญกะ ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเด้อเนาะ ทักทายสบายดีนะบุญแน่เนาะโดย
<laughs> โดย
<laughs> แบตเบิดแล้วบัดนี้
เอ้า แบตเบิดแล้วเนาะ
จากแบตให้ขอโลดบาดนี้
โดย <laughs> โดย
ไปซะเนาะกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเคสะเนาะแม่น้องนิวสิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีเด้อแม่ตุ
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายด้
ยโด
ีกินข้าวเด้
ย
อ
สำหรับคลิปนี้แม่น้องนิวขอกล่าวคำว่า
ปลาแดก
เนี่ย
สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะซีมึงดูแม่ตุ้ยใช่บ่
อืม
เป็นอะไรพ่อ
กินแซ่บ
เฮ้ย
ปลาแดก
อึ๊บ
อืม
คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆเพิ่นว่าพี่
แซ่บแบบ
ใบ
น้องเอ้ย
เค็มๆ
ปลาแดก
แซ่บแบบเค็มๆมาตัวเนาะ
โดย
อืม
โดยไปแล้วสะเนาะไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ
โดย โดยสบายดีได้อพี่น้องเด้อ
สบายดี